สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่เก้านะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ มาพบกับแนวทางฮานอยสตาร์นะคะ ปกติฮานอยสตาร์จะไม่มีคลิปพูดเนาะ จะมีแค่เพลงประกอบนะ แต่ว่า อ่า บางคนจะไม่รู้ว่าแอดย้ายไปลงพวกฮานอย พวกลาวพัฒนา แล้วก็หุ้นดาวโจนส์อะไรอยู่ที่ห้องช่องสตอรี่อุมารินนะคะ บางคนยังไม่รู้ แอดก็แจ้งในคลิปนี้เลยนะคะว่าแอดย้ายไปอยู่ที่ช่องสตอรี่อุมารินนะคะ อ่า กดช่องได้ที่แอดจะปักลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะทุกคน ยังไงทุกคนก็ไปกดติดตามได้นะคะ ส่วนช่องนี้แอดจะเก็บไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าถ้ามันจะมีปัญหา ถ้าแอดแก้ปัญหาเสร็จแล้วแอดก็จะกลับมาที่นี่เหมือนเดิม แต่ทุกคนก็ไปกดติดตามช่องสตอรี่อุมารินได้นะคะ เพราะว่าคลิปต่างๆ แนวทางต่างๆ แอดลงที่ช่องนู้นเนาะ ส่วนส่วนช่องนี้แอดก็จะเอาไว้แค่ฮานอยสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูแนวทางของลาวสตาร์ฮานอยสตาร์นะคะ บางคนก็แอดก็ยังไม่ลงให้เนาะ แอดจะลงแค่คลิปให้นะคะ อ่าฮานอยสตาร์กับลาวสตาร์ส่วนมากเขาจะมา มาคล้ายๆกันนะคะ จะมาตัวเดียวกันนะคะ แต่ว่าตัวเด่นจะไม่เหมือนกันเนาะ อ่าฮานอยสตาร์เมื่อวานแอดให้ไปตัวเด่นนะคะ เก้าหนึ่งสี่แปดสามเก้า นะคะ เมื่อวานเขาเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ บน หกเก้าสาม แล้วก็ล่าง สามหนึ่ง นะคะ สามหนึ่ง ตัวเจาะที่แอดให้ แต่ว่า เก้าสาม แอดไม่ได้จับคู่ให้นะคะ ทุกคนก็เอาไปจับวินได้เลยเนอะอ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวเด่นของฮานอยสตาร์วันนี้นะคะแอดให้สามห้าแปดเนาะ สามห้าแปด สองเจ็ดสาม วิ่งลูดสองกับแปดนะคะทุกคน อ่า จะวินในตาราง ห้าสองสองห้า นะคะ สองเจ็ดเจ็ดสอง แปดสามสามแปด ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ เจ็ดแปดแปดเจ็ด แล้วก็แอดจะยกของลาวสตาร์มาใส่ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะออก บางครั้งเขาก็จะไปเอาของลาวสตาร์มาออก ส่วนลาวสตาร์ก็จะเอาของฮานอยสตาร์มาออกนะคะ อ่า ลาวสตาร์เนาะ เก้าสองสองเก้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็ สองสี่สี่สองเนาะ กันเบิ้ลนะคะทุกคน กันเบิ้ล กันเบิ้ลสามสาม สามสาม แล้วก็มีตัวไหนอีก ห้าห้านะคะ ห้าห้า ห้าห้า สามสาม ห้าห้า อืม ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค ตัวเด่นก็สามห้าแปดสองเจ็ดสามนะคะ วิ่งรูดสองกับแปดฮานอยสตาร์วันนี้แอดให้ฟันฟันสองนะคะ ฟันสอง เน้นจับวินในตารางนะคะ เน้นจับวินในตาราง โอเค เน้นจับวินในตารางตัวเจาะก็จะมีตัวเจาะตัวฟันก็ห้าสองสองห้า สองเจ็ดเจ็ดสอง สามแปดแปดสาม แล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดสามนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะฮานอยสตาร์นะคะ แอดเน้นวิ่งลูดแล้วก็จับวินในตารางนะคะทุกคน จับวินในตารางเองก็ได้นะคะ เพราะว่า บางครั้งแอดก็จับไม่ถูกเนาะ โอเค ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน แนวทางต่างๆ แอดย้ายไปลงช่องสตอรี่อุมารินชั่วคราวนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ส่วนช่องนี้แอดก็เอาไว้แค่ฮานอยสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์นะคะ ถ้ายังไงถ้าแก้ปัญหาเสร็จยังไงแอดก็จะกลับมาเหมือนเดิมเนาะ ไปแล้วค่ะ โชคดีเฮงๆรวยๆ ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ